สวัสดีค่ะท่านผู้ฟังที่รักทุกท่านพบกันอีกเช่นเคยนะคะในรายการสัตวแพทย์สนทนา เราจะพบกันเป็นประจำทุกวันเสาร์เวลาประมาณ เก้านาฬิกาห้านาทีถึง เก้านาฬิกาสามสิบนาทีนะคะทางสถานีวิทยุจุฬาแห่งนี้ค่ะท่านผู้ฟังจะได้พบกับดิฉันอัจฉริยา ไศละสูตรและคณาจารย์จากคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยที่จะมาร่วมกันให้ความรู้และเสนอเนื้อหาสาระที่น่าสนใจแก่ท่านผู้ฟังค่ะ รายการนี้จะเสนอแก่ท่านผู้ฟังโดยงานประชาสัมพันธ์คณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัย ท่านผู้ฟังคะวันนี้นับเป็นอีกครั้งหนึ่งนะคะที่รายการสัตวแพทย์สนทนาของเรานะคะมาจัดทำรายการนอกสถานที่นะคะเรามาเยี่ยมถึงที่ทีเดียวค่ะที่ศูนย์วิจัยโรคสัตว์น้ำคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยซึ่งท่านผู้ฟังนะคะก็สามารถที่จะรับฟังรายการของเราได้นะคะทาง Facebook Live cu radio และ YouTube ด้วยค่ะนับว่าเป็นพัฒนาการอีกพัฒนาการหนึ่งนะคะที่ท่านผู้ฟังนอกจากจะได้ยินเสียงของดิฉันและท่านวิทยากรแล้วท่านก็ยังได้รับชมภาพด้วยค่ะ วันนี้นะคะรายการสัตวแพทย์สนทนาได้รับเกียรติเป็นอย่างยิ่งทีเดียวค่ะจากท่านผู้อำนวยการศูนย์วิจัยโรคสัตว์น้ำคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยท่านรองศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิงดอกเตอร์นันทริกา ชันซื่อค่ะสวัสดีค่ะท่านอาจารย์คะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะก็คงไม่ต้องบอกนะคะว่าคงไม่มีใครในประเทศไทยนะคะแล้วรวมทั้งทั่วโลกด้วยนะคะที่จะไม่รู้จักท่านอาจารย์นันทริกานะคะในช่วงนี้เพราะว่านับเนื่องตั้งแต่ที่มีข่าวเรื่องราวของเต่าที่กินเหรียญนะคะหรือเต่าออมสินนะคะแล้วก็มีการดูแลรักษากันจนกระทั่งถึงณวันนี้นะคะเราก็ได้ทราบแล้วว่าการผ่าตัดทุกอย่างได้ประสบความสำเร็จแต่ยังไงก็ตามนะคะเต่าออมสินก็มีปัญหาภาวะแทรกซ้อนตามมานะคะวันนี้เรามาพูดคุยกับท่านอาจารย์นันทริกากันค่ะว่า เป็นยังไงมายังไงนะคะถึงได้มาดูแลเต่าออมสินและเรื่องราวของเต่าออมสินนี้จะเป็นบทเรียนที่น่ารู้อีกบทหนึ่งของสังคมไทยของเราค่ะค่ะท่านอาจารย์นันทริกาคะอยากขอเรียนถามเรื่องแรกเลยนะคะว่า เป็นยังไงมายังไงคะท่านอาจารย์ถึงได้มีโอกาสหรือว่าได้เข้ามาดูแลเต่าออมสินครั้งนี้ค่ะ
ก็ที่จริงนะคะก็เป็นเรื่องของสัตวแพทย์นะคะที่จะต้องช่วยดูแลสัตว์ที่อยู่ในธรรมชาติแล้วก็เป็นสัตว์พวกเพื่อการอนุรักษ์อยู่แล้วนะคะ
ค่ะ
เราก็มี ส่วนในการสร้างโรงพยาบาลเต่าทะเลของ ศูนย์อนุรักษ์พันธุ์เต่าทะเลกองทัพเรือสัตหีบนะคะพอสร้างแล้วเนี่ยพวกเราก็ยังเป็นสัตวแพทย์ที่ไปประจำนะคะแล้วก็ส่งคุณหมอไปประจำอยู่ค่ะทีนี้ก็วันหนึ่งก็พอดีไปเยี่ยมคุณที่ที่นั่นน่ะนะคะ
ค่ะ ค่ะ
ก็เห็น
ปกติท่านอาจารย์ไปบ่อยไหมคะที่นั่น
ไปเป็นเป็นระยะระยะค่ะเพราะว่าจะต้องเพราะว่า หมอที่อยู่อะค่ะก็อาจจะยังประสบการณ์ไม่ไม่ไม่มากนักนะคะก็เลยก็เลยต้องไปช่วยเป็นครั้งคราวค่ะก็วันนั้นก็ไปไปดูก็เห็นเขานอนอยู่อะค่ะ
ค่ะ ค่ะ
แล้วก็คือเขาอยู่ในท่าที่ดูเหมือนกับเป็นเต่าหมดอาลัยตายอยากอะค่ะเป็นแบบว่าไม่ไม่ขยับนิ่งๆแล้วก็ดูแบบง่อยเปลี้ยไปหมดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็สงสัยว่าเอ๊ะเขาเป็นอะไรคุณหมอก็บอกว่าพยายามรักษาอยู่นะคะก็ได้ให้ยาปฏิชีวนะอะไรไปแล้วแต่ว่าไม่ดีขึ้นค่ะแล้วก็ลองลองกระตุ้นดูก็เอ๊ะก็ว่ายน้ำได้แต่ว่าเหมือนกับไม่อยากใช้ขา
ค่ะ ค่ะ อื ม จริงๆท่านอาจารย์มีต้องมี วิธีการสังเกตอย่างมากเลยนะคะอาจารย์เพราะว่ามีความรู้สึกว่าเต่านี่ดูนิ่งมากเลยนะคะทำไมท่านอาจารย์ถึงได้ทราบคะว่าเขาเขาไม่ปกติอะคะอาจารย์
ใช่ค่ะ มันคงเป็นเพราะทำงานมานานนะคะอาจารย์
อ๋อตรงนี้เป็นความสามารถเฉพาะตัวนะคะ
<laughs> ก็ก็คือก็คือเป็นประสบการณ์ค่ะอาจารย์
ค่ะค่ะ
เราเราเคยเห็นเต่าปกติมามากก็พอผิดปกติก็พอจะสังเกตได้นะคะ
ค่ะค่ะ อื ม ค่ะ
ก็เลยบอกว่าลองเอ็กซเรย์ดูก่อนนี่คือขั้นต้นง่ายที่สุดคือเอ็กซเรย์
เราเอ็กซเรย์เลยค่ะ
ค่ะพอเอ็กซเรย์ปั๊บก็ก็พบว่ามีก้อนอยู่อะค่ะแต่ว่าก้อนนี้เนี่ยตอนแรกเนี่ยไม่ได้นึกถึงเหรียญเลยนะคะก็ต้องเรียนว่าเอ๊ะเป็นเนื้องอกแล้วแบบอะไรมันจะใหญ่โตขนาดนี้นะคะ
อืม ค่ะ
ก็คิดว่าถ้าเราจะทำการผ่าตัดเนื้องอกเนี่ยนะคะก็ต้องรู้ก่อนว่ามันไปถึงไหนแต่ว่าภาพที่เห็นเนี่ยไอ้เนื้องอกก้อนนี้มันมันดูมันดูหนาแน่นกว่ากระดูกเลยค่ะ
อ
ก็งงว่าเอ๊ะมันเป็นเทคนิคหรือเป็นแล้วและแถมขอบเนี่ยไม่เห็นก็มาคิดในตอนหลังว่าอ๋อเพราะว่าเหรียญเนี่ยมันกระจายแสงเอ็กซเรย์ค่ะอาจารย์
ืม อ๋อ
มันเลยทำให้มองไม่เห็นขอบชัดแล้วก็งงว่าเอ๊ะตกลงไปโดนตับไหมโดนอวัยวะอื่นไหมเราจะเอาออกได้ไหม
แต่ว่าเป็นลักษณะของทึบแสง
มันเป็นก้อนขนาดอย่างเงี้ยค่ะ
เป็นก้อนทึบอาจารย์ขาขนาดที่ท่านอาจารย์เห็นเนี่ย เส้นผ่านศูนย์กลางประมาณสัก
ยี่สิบกว่าเซนค่ะ
กี่เซนโอใหญ่มากเลยนะคะอาจารย์
ยี่สิบคูณยี่สิบอย่างนี้เลยค่ะ
โอ้ขนาดนี้เลยนะคะอาจารย์
ประมาณนี้เลยค่ะก็เราก็
ค่ะค่ะ
ก็โอ้โหถ้าเป็นก้อนเนื้องอกอย่างนี้เนี่ย ก็ไม่กล้าเหมือนกันนะคะถ้าอยู่ๆจะไปเปิดแล้วก็แล้วก็ไปเอาออกเนี่ยโดยที่ไม่รู้อะไรเลย
ค่ะ อืมค่ะ
ก็เลยก็เลยพอดีทางกองทัพเรือไม่ได้มีงบประมาณส่วนนี้ไว้นะคะ
ค่ะ
ก็เลยเรียนขอบริจาคทาง Facebook นะคะ หนึ่งหมื่นห้าพัน บาทนะคะบอกว่าจะเอามาเริ่มต้นนะคะ
เริ่มต้นหนึ่งหมื่นห้าพันบาทค่ะ
ก็คำนวณแล้วผ่าตรงผ่าตัดเลยเพราะว่าทางคณะสัตวแพทยศาสตร์จุฬาเนี่ยก็ให้คือสนับสนุนทุกอย่างอยู่แล้ว
ค่ะ เพื่อการศึกษา
นะคะหมอฟรีหมดทุกอย่างนะคะแต่ว่า
นะคะ ค่ะ
เราต้องมีค่ายาค่าอะไรต่างๆที่ที่จะต้องใช้อันนี้เราก็ต้องก็ต้องจ่ายนะคะก็มีผู้ใจบุญนะคะท่านก็รีบบริจาคมาเลยค่ะก็ได้ตังค์มาก็เลยไป ไปไปลองสแกนดูนะคะด้วยด้วยเครื่องซีที
เข้าซีทีสแกนนะคะ
ค่ะที่ที่ภาควิชาที่แผนกรังสีของโรงพยาบาลสัตว์เล็กนะคะของของคณะสัตวแพทย์เนี่ยค่ะพอออกมาก็เลยตกใจค่ะเพราะว่า
ค่ะค่ะ
ตอนแรกก็เห็นเป็นพอตอนที่ทำสแกนด้วยด้วยด้วยภาพขาวดำนะคะ
ค่ะ
มันเห็นเป็นแสงวาบออกมาเหมือนกับหนังซูเปอร์แมนเลยค่ะ
อ
ก็งงโหอะไรกันเนี่ยปรากฏว่าพอทำเป็นสามมิติปั๊บนะคะอาจารย์หมอทำให้นะคะท่านก็มาดู
ืม
เอ๊ะเหรียญนี่หว่า
อ
เหรียญจำนวนืมากแบบมากมายขนาดนั้นแวบแรกนะคะอาจารย์ก็
ม
โกรธอะค่ะ คือรู้สึกโกรธเพราะว่ารู้ว่าเต่าตัวนี้มาจากไหนแล้วเคยไปที่บ่อนั้นรู้ว่าบ่อนั้นมีเหรียญอยู่แต่ไม่ได้นึกว่ามันจะ
คือคืออาจารย์เคยเห็นเหรียญอยู่บนพื้นบ่อ
เคยเห็นค่ะคือเวลาเขาขัดบ่อนี้จะเห็นเลยว่าเขาไม่ค่อยได้เก็บอะค่ะ
นะคะ ค่ะ ค่ะ
ก็จะเห็นเป็นรอยเหรียญวางอยู่ในบ่ออยู่แล้วแต่ว่าเรา
อื มค่ะค่ะ
ณเวลานั้นก็ยังไม่คิดนะคะว่ามันจะเกิดเหตุขนาดนี้ค่ะ
อืม
ก็ด้วยความที่ตกใจว่าโอ้โหทำไมคนเรามันจะทำร้ายสัตว์อะไรกันในขนาดนี้ด้วยความไม่ตั้งใจเนี่ยนะคะก็เลยไปโพสต์ลง Facebook ว่า โยนเหรียญลงบ่อบาป
โอ้โฮ
นะคะ
<chuckles>
คือแบบ
แสดงว่าเป็นเป็นวลีที่แบบกินใจมากเลยนะคะ
ตรงๆเลยค่ะ ค่ะก็
โยนเหรียญลงบ่อบาป
บาปถ้าถ้ามีถ้ามีสัตว์อยู่บาปแน่นอนเลยค่ะ
<chuckles> ค่ะ ได้เลยค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็เลยก็เลยไม่ได้ก็ตกใจค่ะภายในสักชั่วโมงสองชั่วโมงแรกมี หมื่นห้าพัน แชร์ค่ะ
อื
คือออกไปเร็วมากแล้วก็ต่างประเทศก็
ม
เอาไปกันเยอะมากคือเขาก็มาขอภาพใน Facebook อะค่ะ
ค่ะ
ไปแล้วก็กลายเป็นกระจายไปทั่วโลกอะค่ะ
ค่ะ
ภายในเวลาอันรวดเร็วจนกระทั่งในวันที่เราผ่าตัดอะค่ะ
ค่ะ
ก็ได้ข่าวว่าเป็นข่าวอันดับสองของโลกเลยค่ะ
อืม อันนี้
คือชนะโดนัลด์ทรัมป์ด้วยค่ะ
<chuckles> อาจารย์คะ ตอน ตอนที่ท่านอาจารย์ไปที่ ที่สัตหีบเนี่ยนะคะ ไม่ทราบว่ามีเต่าที่เป็นเพื่อนๆของออมสินเนี่ยมาด้วยไหมคะอาจารย์ หมายถึงจากที่เดียวกัน
มีค่ะมี มีค่ะ
ถ้าอย่างนั้นเรา เรามี คือมีโอกาสไหมคะอาจารย์ที่เพื่อนๆเขาเนี่ยก็จะมีการป่วยแบบออมสินได้
มีตายไปบ้างมันก็มีค่ะแต่ว่าแต่ว่าตายตายเนี่ยมันก็เจอเหรียญสองเหรียญนะคะ
โดยไม่ไม่ทราบสาเหตุ อ๋อ
ไม่ไม่ได้มากอะไรเพราะว่า
แสดงว่าเต่าออมสินนี่ทานเยอะกว่าคนอื่นมากเลยนะ
คือ ไม่ทราบว่ามันเป็นอาการทางประสาทของเขาด้วยหรือเปล่านะคะที่ที่กินขนาดนี้เข้าไปนะคะ
อื ม อาจารย์คะอยากขอเรียน เอ่อ ความความรู้ค่ะว่าปกติแล้วเนี่ยเต่าเนี่ยเขาจะมีสัมผัสหรือว่าเขาจะรู้ไหมคะว่าอะไรคือของกินได้ของกินไม่ได้อะค่ะอาจารย์
โดยมากเขาก็รู้อะค่ะอาจารย์แต่ว่า
ค่ะ
ถ้าเราคิดดูว่ามันไม่เคยเห็นเหรียญในชีวิตอะค่ะ
ค่ะ
เขามาจากทะเลที่ทะเลไม่มีเหรียญนะคะ
<chuckles> อันนี้ก็แปลกเลยนะคะค่ะ
<laughs> อันนี้เนี่ย เป็นธรรมชาตินะคะเพราะนี่เขาก็จะลองกินก่อน
ค่ะ
อันนี้เวลาลองกินเนี่ยลักษณะของเหรียญเนี่ยมันคล้ายกับปลามากคล้ายกับเกล็ดปลาค่ะการสะท้อนเนี่ยเหมือนเหมือนเกล็ดปลา
อืม อ๋อ คือมัน มันเสียงแวบๆๆๆนะคะอาจารย์ค่ะค่ะ
ค่ะเพราะฉะนั้นนะอาจารย์จะสังเกตได้ว่าเหยื่อที่ใช้ตกปลาเป็นเหยื่อปลาปลอมจะทำด้วยโลหะลักษณะนี้ค่ะเพราะว่าโลหะลักษณะนี้เนี่ยจะเป็นโลหะที่ดึงดูดสายตาดึงดูดความสนใจของสัตว์ที่กินปลา
อืม อืมค่ะค่ะ อาจารย์คะเป็นไปได้ไหมคะว่าเวลาสะท้อนแสงเนี่ย เอ่อ สัตว์เนี่ยจะมีความรู้สึกว่าเหมือนกับสิ่งมีชีวิตที่เคลื่อนไหว เพราะฉะนั้นสัญชาตญาณก็จะต้องมีการจับกินอะไรอย่างนี้ได้ด้วย
ค่ะ ใช่ค่ะเขามากินค่ะ เป็นไปได้ค่ะแต่ว่าไอ้อีกอันหนึ่งที่เราคิดว่าเป็นไปได้อีกก็คือว่าในบ่อของออมสินเนี่ยนะคะ
โอ้ค่ะค่ะ
มันไม่มี enrichment ไม่มีอะไรที่มาให้เขาเล่นอะไรเลยเขาอาจจะเบื่อก็ได้ค่ะ
อื ม
แล้วก็เลยพัฒนาไอ้ เอ่อ พฤติกรรมแบบนี้ขึ้นมา ก็หรืออีกอันหนึ่งก็เป็นไปได้ด้วยว่าเขาขาดธาตุอาหาร
อืม
เพราะว่าปกติในเต่าในทะเลจะจะกินฟองน้ำ เอ่อ ใช่ไหมคะ จะมีพวกหญ้าทะเลมี
จริงๆเขาต้องเขาต้องได้รับอาหารที่เป็นธรรมชาตินะคะ
พืชต่างๆค่ะ ค่ะ อันนี้กินแต่ปลาแช่แข็งไงคะ
เอา ค่ะ
ก็เลย ก็เป็นไปได้ว่าความผิดปกติจากการขาดสารอาหารเนี่ย
อืม
ทำให้พฤติกรรมเขาเปลี่ยนไปค่ะ
จริงอันนี้เราเราก็สะท้อนเหมือนกันนะคะอาจารย์ว่าสิ่งหนึ่งเนี่ยเวลาเราเอาเข้ามาอยู่แบบที่มันไม่ใช่เป็นเหมือนกับเป็นที่ของเขาแล้วเราก็มาเลี้ยงเขาแบบที่ไม่รู้ธรรมชาติของเขาอีกเนี่ย
ใช่ค่ะ
มันเป็นการทำร้ายเขาจริงๆนะคะอืม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ ก็พยายามจะ
ค่ะ
เรียนให้สังคมทราบนะคะว่าสัตว์ที่มาจากธรรมชาตินะคะ
ค่ะ
ไม่จำเป็นเนี่ยก็คืนเข้าสู่ธรรมชาติเถอะค่ะ
ค่ะ
เพราะว่าถ้าจะเอามาเลี้ยงแล้วเนี่ยเราไม่สามารถจะดูแลเขาได้ดีก็เท่ากับเราทำบาปกับเขาเองอะนะคะ
ค่ะ เอาละค่ะคราวนี้อาจารย์ตัดสินใจทำผ่าตัดนะคะก็ทราบว่าการทำผ่าตัดเนี่ยจริงๆแล้วทราบว่าท่านอาจารย์และทีมงานเนี่ยประสบความสำเร็จในเรื่องของการทำผ่าตัดเต่าเนี่ยมาหลายรายแล้ว
ใช่ค่ะ
จริงๆเคสนี้ไม่ใช่เคสแรกของเราใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะใช่ค่ะใช่
ทีนี้ความความยากง่ายหรือความแตกต่างของเคสที่ผ่านมากับเคสนี้เนี่ยคืออะไรคะอาจารย์
เอ่อ ที่จริงเรื่องของการผ่าตัดนะคะ ต้อง ต้องเรียนตรงๆว่าเป็นฝีมือของอาจารย์ภาสกรนะคะ
ค่ะในทีมงาน
อาจารย์หมอภาสกรเป็น เป็นหัวหน้าทีมผ่าตัดนะคะแล้วก็อาจารย์ก็มีฝีมือมาก
ค่ะ
อาจารย์ผ่าเต่าให้เรามาหลายตัวละ แต่ตัว
อืม
ตัว ตัว ตัวเราเองนี่ก็เป็นแค่ผู้ช่วยนะคะ เข้าไปช่วย
ค่ะ
หยิบจับเล็กน้อยอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าแต่แต่เรารู้จักเต่า
คือคือแน่นอนต้องมีทีมนะคะทำคนเดียวไม่ได้ ค่ะ ค่ะ
นะคะ ทางหมอสันเขาผ่าตัดเก่งนะคะ
ค่ะค่ะ
ก็ความยากนี่ก็คือว่าที่ยากที่สุดนะคะ คือมันมีความกดดันอยู่ นะคะ
<chuckles>
ความกดดัน คือความกดดันในตัวเองของเขาอยู่
ค่ะ
เพราะว่าเป็นเคสที่คนสนใจก็ต้อง
อืม
ก็ ก็ทำให้เกรงนิดหน่อยนะคะ แต่ว่า
ค่ะค่ะ
เมื่อผ่าไปแล้วเนี่ยก็พบว่ามีเส้นเลือดเนี่ยมาเลี้ยงเยอะมากกว่าปกติที่เราเคยเห็นในกระเพาะทั่วไปนะคะ เพราะว่ามันยืดออกเยอะมากเลยอะค่ะ
อืม
ก็เส้นเลือดเนี่ยเยอะจนกระทั่งหมอผ่าตัดเนี่ยใช้เวลาหนึ่งชั่วโมงในการที่จะตัดจากข้างบนมาถึงตรงกระเพาะอะค่ะ
อื
หนึ่งชั่วโมงเลยนะคะ
ม
ช่อง ช่องแค่นี้เองค่ะแต่ว่าต้องค่อยๆห้ามเลือดทีละเส้นทีละเส้นก่อนที่จะตัด แล้วเรียนตรงๆว่าประทับใจค่ะ เพราะว่าไม่เคยเห็นการผ่าตัดใหญ่ที่มีเส้นเลือดขนาดนี้แล้วเลือดออกน้อยขนาดนี้เลยค่ะ
อืมคืออาจารย์ฝีมือ
ฝีมือดีจริงๆค่ะฝีมือดีจริงๆค่ะ
ค่ะค่ะอันนี้ต้องยอมรับว่าศัลยแพทย์นะคะของเรานี่ฝีมือ
ค่ะ ค่ะ ค่ะฝีมือดีค่ะทั้งทีมเลยค่ะ
สุดยอดเลยนะคะ
น่ารักมาก
ค่ะเก่งมากค่ะค่ะ
ก็ ก็ความยากก็คือว่าเราตอนวางยาสลบอะค่ะเพราะว่าตอนวางยาเนี่ยเราปกติเนี่ย
อืมค่ะ
เต่าอื่นเนี่ยจะต้องใช้ยาสองเท่าและใช้เวลามากกว่าที่เขาสลบเนี่ยสามเท่า
ค่ะ
คือพูดง่ายๆว่าอันนี้ใส่ไปครึ่งโดสอะค่ะ
ค่ะ
แล้วก็สี่นาทีหลับแล้วค่ะ
แสดงว่า
คนอื่นเขาเต็มโดสสิบห้านาทีค่ะ
<chuckles> แสดงว่าเขา ร่างกายเขาก็อ่อนแอนะคะ
อ่อนแออ่อนแอมากๆเลยอะค่ะเพราะฉะนั้นเนี่ยไอ้ตอนวางยาสลบเราก็พอลงปั๊บใจหายแวบเลยนะคะ
อืม
จะฟื้นไหมเนี่ย อันนี้คือสิ่งแรกนะคะ
อืม
แต่ว่าโชคดีที่โรงพยาบาลนะคะ ก็มีการใส่แก๊ส
ค่ะใช้ดมแก๊สด้วย
นะคะ ใช้ใช้ดมแก๊สยาสลบเข้าไปก็มีความปลอดภัยมาก
ค่ะ
ดมแก๊สก็กลัวว่าเนื่องจากปอดของเต่าเนี่ยไม่ได้ขยายเหมือนกับ
ค่ะ
ปอดของสัตว์ธรรมดา เนื่องจากซี่โครงเขาขยายไม่ได้
ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยการที่ใส่ท่อเข้าไปแล้วใส่ออกซิเจนเนี่ยนะคะ
อืมค่ะ
จะต้องจะต้องระวังให้มากว่าไม่มากไปไม่น้อยไป
ค่ะ
นะคะ เพราะมันจะไปทำลายปอดได้เลยอะค่ะ
อืม ค่ะๆ
ดังนั้นเนี่ย <laughs> ก็
โอ้โฮ
ก็
อาจารย์ขาวาดภาพว่ายากมากเลยนะคะมีมีอะไรหลายอย่างที่ต้องเฝ้าระวัง
พยายามจะคุม <laughs> ยากค่ะ ก็สารภาพว่าเขาก็ตื่นสองสามทีค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเพราะว่าเราคือพยายามปลอดภัยไว้ก่อนนะคะ
ๆ
พอตื่นปั๊บก็เพิ่ม ตื่นปั๊บเพิ่มเอา กลัวว่าเขาจะไม่ตื่นนะคะ
ค่ะ
ค่ะ ก็เลย ก็เลยเนี่ยค่ะ อาจารย์ถามว่ายากตรงไหนนะคะ รู้สึกจะยากตลอดทุกตรงเลยค่ะอาจารย์
ๆยากยากทุกขั้นตอนจนกระทั่งเราประสบความสำเร็จในการทำผ่าตัด แล้วก็นำเหรียญออกมาได้ทั้งหมด เก้าร้อยสิบห้า
แล้วเขา
เหรียญ
ค่ะ
ใช่ไหมคะอาจารย์
ค่ะ
ค่ะ ในตอน ในตอนช่วงที่ ที่เสร็จแล้วเนี่ยค่ะอาจารย์หลังจากที่ท่านอาจารย์ได้ดูภาพรวมทั้งหมดเนี่ย ท่านอาจารย์มองภาพการทำงานครั้งนี้ อาจารย์เชื่อ อาจารย์พอจะวางแผนหรือว่าพยากรณ์ได้ไหมคะว่าการผ่าตัดแล้วก็การดูแลรักษาหลังผ่าตัดเนี่ยน่าจะประสบความสำเร็จอย่างเต็มที่หรือว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ส่งกลับบ้านได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
คือคือ
ในช่วงวันนั้นค่ะ
คือเราแน่ใจประมาณสักเจ็ดวันหลังจากการผ่าตัดนะคะ
ค่ะ
เพราะเราเห็นพฤติกรรมของเขาแล้วเนี่ยเรารู้ละว่า เอ่อ เนื่องจากทุกอย่างเลยนะคะ พยายามทำแบบว่านิ่มนวลที่สุด หมายถึงว่าพอเขา เอ่อ แผลยังไม่ ยังไม่สนิทนะคะแม้ว่าเราจะปิดจะเคลือบแล้วอะค่ะ
ค่ะ
ก็ยังไม่ให้ลงน้ำ แต่ว่าจะใช้ราดน้ำใช้อะไรให้เขาสดชื่นแทนนะคะ ก็อยากจะให้ออกกำลัง เพราะว่าเราตรวจเช็คเลือดก็ค่าของกล้ามเนื้อเริ่มเริ่มอ่อนแอแล้วนะคะก็
ค่ะค่ะ
ก็เลยก็เอามาตั้งบน เก้าอี้นุ่มๆนะคะ แล้วก็ใช้เอามือจับให้เขาโบกหรือว่าให้เขาสะบัดอะไรเองเพื่อให้เขาออกกำลังนะคะ เพราะว่าไม่กล้าเอาลงน้ำ หลังจากวันนั้นเนี่ยพอหายแล้วก็ค่อยเอาลงน้ำ
อืม
แต่ก็ให้ลงบ่อเล็กก่อนเพื่อไม่ให้ว่ายมากเกินไป
อืม เขาดีใจ <chuckles>
โอ้โห แบบว่าแทบจะกระโดดจากมือเราเนี่ยนะคะอาจารย์ลงไปว่ายน้ำเลยค่ะ
แบบ ก็ ว่ายน้ำ อืมสม
แล้วก็
น่ารักมากเลยนะคะ
แล้วก็พอเราเห็นเขาลอยตัวเนี่ยก็เป็นครั้งแรกนะคะ
ค่ะ
ที่เราเห็นเขาในหลายเดือนที่ผ่านมาที่ ที่เขาลอย ลอยตัวตรงๆเนี่ยค่ะ ไม่ใช่ไม่ใช่ลอย
อืมค่ะ
ลอยก้นต่ำอะนะคะ
ค่ะ
ก็ดูเขามีความสุขมากเลย
คือ คือสมดุลแล้วว่าสามารถทรงตัวอยู่ได้ค่ะ
ค่ะ ใช่ค่ะ แต่ตอนนั้นเนี่ยเราก็ห่วง ไม่ก็ไม่ถึงกับห่วง เพราะเราเคยทำมาแล้วนะคะว่าเนื่องจากปอดเดิมเขาเนี่ยมัน
ค่ะ
อ่า ชดเชยการหนักของเหรียญไว้ เพื่อไม่งั้นเขาจะจมน้ำตายไปนานแล้วค่ะ
อืม ค่ะ
ดังนั้นเนี่ยเมื่อรักษาหายแล้วจะต้องฝึกให้เขาดำน้ำใหม่
โอ
อันนี้คือแผนต่อไปเนื่อ้งจากว่าเต่าจะลงน้ำไม่ได้ถ้าไม่ได้ฝึก
ค่ะค่ะ
นะคะ แต่ว่าอันนี้เราฝึกมาหลายตัวแล้วค่ะ เราเราค่อนข้างโอเคเราทำได้
อืม
แล้วก็เลยค่อยๆแบบนี้ค่ะ แล้วก็อาหารก็ไม่กล้าให้กิน เพราะว่าไม่รู้ว่าแผลในกระเพาะเนี่ยเรียบร้อยหรือยังนะคะ ก็รอจนเจ็ดวันก็นึกว่าใช้ได้แล้วนะคะ เราก็เราก็ให้กินอาหารเหลวก็ให้ให้กินเป็นน้ำก่อนเลยค่ะ
อ
เป็นน้ำโปรืตีนแล้วก็เป็นลักษณะของวิตามินเนี่ยค่ะ
ม อาจารย์คะโดยการป้อนหรือว่าเขากินเองโอ้ค่ะ
ป้อนค่ะใส่ท่อเข้าไปค่ะ
ค่ะ
เสร็จแล้วก็ก็กรอกลงไปลองทดสอบดูก่อนไหมก็ดูเขาสดชื่นขึ้นเห็นเลยนะคะ
ค่ะ อืมค่ะ
หลังจากนั้นก็ค่อยๆให้กินเป็นชิ้นเล็กๆอะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็ดูเขามีความสุขกินได้ว่ายน้ำได้แล้วก็เริ่มเล่นกับเรา
อืม
ที่เราเห็นที่เห็นในคลิปนะคะ ก็จะเริ่มมาบางทีน้องๆก็บอกว่ามันมาถึงก็แกล้งพ่นน้ำใส่หน้าอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาก็ก็มีอะไรของเขาค่ะ
จริงๆ น่าจะคุ้นเคยกับทีมมากเลยนะคะเพราะว่าเขา
ใช่ค่ะ
เขาดู เขาดูรู้เรื่องนะคะ
ค่ะ
ทั้งที่จริงๆแล้วเต่านี่อาจจะเข้าใจยาก แต่ว่าเมื่อเราดูพฤติกรรมเนี่ยเหมือนเขารู้ว่าเราเนี่ยดูแลเขา
ก็พยายามช่วยค่ะ
นะคะ
ก็ทางอาจารย์สันเองก็บอกว่า
ค่ะ
ทางสันที่มาทำแผลทุกวันนะคะอาจารย์ก็มาทำแผลกันทุกวันนะคะ
ค่ะ
ก็บอกว่าเนี่ยเขาจะรู้เลยว่าพอพอทำแผลเสร็จเดี๋ยวจะได้ลงน้ำแล้วก็มีการแบบเอามือเนี่ย
อ๋อสร้างเงื่อนไข
เอามือเนี่ยมาแบบว่าตีตีเนี่ยถึงเวลาลงน้ำแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ก็เป็นความน่ารักที่ทำให้ทุกคน
นะคะ ค่ะ อาจารย์คะแล้วแล้วในช่วงที่ ที่เราพักฟื้นเขาเนี่ย เขามีถ่ายอุจจาระบ้างไหมคะอาจารย์ มีอะไรถ่ายออกมา
มีค่ะ มีค่ะ
มีนะคะ
เราเนี่ยเป็นสิ่งที่ทำให้เราเนี่ย สบายใจที่สุด
อืมค่ะ
เพราะว่าเราได้กลิ่นคาวของของอุจจาระแล้วเราก็เห็นเศษที่เป็นฟุ้งออกมาก็อาจารย์คงนึกออกว่าเราจะโล่งใจแบบ
อ๋อค่ะ
นี่คือจุดสิ้นสุดละ
แสดงว่าลำไส้ทำงาน
จุดสิ้นสุดละของการเข้าที่เข้าทางของเขาอะค่ะ
อืมอืมอืม
อันนี้ก็อันนี้ก็เป็นประเด็นที่นะก็เลยยังไม่นึกเลยค่ะวันวันศุกร์เนี่ยก็ดูเขาซึมลงนิดหน่อยแต่ไม่ได้นึกเลยค่ะว่าวันเสาร์เนี่ยเขาจะเป็นขนาดนั้นค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ ค่ะ
ส่วนหนึ่งอาจจะเป็นเพราะว่าเขาแข็งแรงเร็วขึ้นนะ
อาการอาการเป็นยังไงคะอาจารย์วันเมื่อวันที่ ที่มีอาการทรุดลงไปนี่ อาการที่เด่นชัดคืออะไรคะอาจารย์
เขาซึมมากค่ะคือปกติเนี่ยตอนเช้าเนี่ยนะคะพอไปเคาะเรียกอะค่ะ
อืม ค่ะ ค่ะค่ะ
แล้วก็จะ ไปเคาะเรียกเขาจะแบบพยกหน้าขึ้นมาหาอะไรอย่างเงี้ยค่ะวันนั้นก็เคาะก็นิ่งเลยอะค่ะ
อื ม
ก็เลยแบบเฮ้ยดูสงสัยจะไม่ค่อยดีก็พอจับขึ้นมาเขาก็แบบเหมือนกับงอเหมือนกับปวดท้องแบบรู้สึกห่ออะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยก็เลยบอกให้เอ็กซเรย์ดูก่อนก็แล้วกันนะคะเพราะว่าเรามีประสบการณ์เรื่องแก๊สในท้องอยู่อาการเหมือนปวดท้องที่แก๊สในท้องอะค่ะ
อืมค่ะ ค่ะ
ก็เลยเห็นลักษณะของแก๊สที่โป่งพองเยอะมาก
อืม
ก็คิดว่ามีอะไรผิดปกติมากๆแล้วก็เลยเรียนเชิญทางสันมาก็เปิดผ่าตอนนั้น ซึ่งจริงๆแล้วนะคะอาจารย์ถ้าไม่นับเรื่องที่เขาเสียชีวิตในภายหลังเนี่ยแม้กระทั่งการผ่าตัดครั้งที่สองเนี่ยก็ถือว่าประสบความสำเร็จค่ะเนื่องจากว่า เราสามารถเปิดได้ก่อนที่เนื้อจะตายค่ะท่าน
อืม
เราก็สามารถจะแก้ไขได้
คือเราคือเราสามารถที่จะตรวจได้ว่ามีปัญหาตรงนี้อย่างรวดเร็ว
ใช่ค่ะแล้วก็
ก่อนที่จะมีอะไรที่เกิดปัญหาตามมา
ใช่ค่ะ
การอักเสบอะไรต่างๆนะคะ
ใช่ค่ะแล้วก็เราก็สามารถจะแกะออกมาได้แล้วก็ปิดได้แต่ปัญหาที่เราแก้ไม่ได้อะค่ะก็คือโปรตีนที่เสียไปในน้ำเลือดที่ออกมาค่ะ
ค่ะค่ะ ค่ะ อื ม ค่ะ
สี่ลิตรครึ่งมันเยอะมากเลยค่ะอาจารย์สำหรับสัตว์ที่ยังไม่ได้กินอาหารเต็มที่
อ๋อ
ค่ะ
อันนี้ก็ทำให้ยิ่งสภาพทรุดโทรมลงไปมากเนื่องจากโปรตีนต่ำด้วย
ค่ะ ค่ะเหมือนกับช็อกค่ะอาจารย์
นะคะ ใช่ค่ะ อืม ก็หลังจากที่ทำผ่าตัดก็จะประมาณ เพราะว่ามาเสียชีวิตเมื่อวันที่วันพุธวันเมื่อวานนะคะวันอังคารที่ผ่านมานะคะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จึงอาจารย์พบว่า เขาจะอาการจะเป็นยังไงคะอาจารย์อ่อนลงไปเรื่อยๆ
ค่ะคือคือคือจริงๆแล้วเนี่ยหลังจากผ่าตัดนะคะก็ยังแค่ขยับกราม
ไม่มีแรง อืม
นะคะคือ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 เมื่อเราอ้าปากเนี่ยก็ยังมีมีการตอบสนองอยู่บ้างแล้วก็ตรวจก็ต้องอาศัยเครื่องอัลตราซาวด์นะคะตรวจดูว่าว่ามีหัวใจยังเต้นอยู่หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะก็ยังพบสัญญาณชีพอยู่นะคะก็เลยเมนเทนไปเรื่อยๆแบบนั้นนะคะแต่ว่า ถึง สิบโมงสิบนาทีก็ก็นิ่งแล้วนะคะพยายามปั๊มเท่าไหร่ก็ไม่ขึ้นแล้วค่ะ
ค่ะ ก็มีมีคนถามว่าท่านอาจารย์ปั๊มปั๊มเอ่อเต่ายังไง เพราะว่าดูแล้วไม่ไม่ไม่เหมือนกับคนใช่ไหมคะอาจารย์ปกติเราก็จะปั๊มที่หน้าอกอะไรอย่างนี้ และในในกรณีของเต่านี่เราจะเวลาปั๊มนี่วิธีการทำยังไงคะอาจารย์คะ
คือถ้าเราสังเกตว่าในคนเนี่ยนะคะเราต้องกดไปเพื่อให้เพื่อให้ช่องอกเนี่ยมีการเคลื่อนไหวแต่เต่าเขาเป็นกระดองหมดเลยค่ะ
ใช่ค่ะ อืม ใช่ค่ะ
กดไปก็เท่านั้นเพราะฉะนั้นวิธีเดียวที่จะทำให้ปริมาตรของช่องอกเนี่ยน้อยหรือมากได้ก็คือผ่านขาค่ะเพราะฉะนั้นการเอาดึงเอาขาเข้าและออกเนี่ยค่ะจะทำให้ปริมาณของช่องปอดเนี่ยมันใหญ่ใหญ่เล็กลงได้อย่างเงี้ยค่ะแต่เราทำที่ขาหน้าไม่ทำที่ขาหลังเพราะว่า
ค่ะ อืมคือดึง ดึงขานะคะ อืม อืม
ขาหลังมันจะไปยุ่งกับลำไส้อีกเราไม่รู้ว่าจะไปเกิดอะไรขึ้นนะคะก็เลยก็เลยใช้ขาหน้าค่ะ
โอ้เป็นเป็นความรู้อย่างมากเลยนะคะอาจารย์ที่อย่างน้อยๆนี้เราก็ดิฉันเชื่อว่าตอนนี้เนี่ยในเรื่องของการดูแลเนี่ยทีมสัตวแพทย์ได้ดูแลอย่างสุดความสามารถจริงๆแต่ด้วยปัญหาในเรื่องราวของการที่มี
ค่ะ
ด้วยตัวของเขาเอง นะคะซึ่งเป็นการยากมากๆเลยนะคะอาจารย์ที่จะ
ใช่ค่ะ ค่ะ ก็
ปรับสภาพอะไรทุกสิ่งทุกอย่างนะคะแล้วก็ก็ได้จากเราไปอย่างสงบนะคะซึ่งก็ถือว่าเป็น
ใช่ค่ะ ค่ะ
เป็นกรณีศึกษา
ค่ะ
ที่เป็นประโยชน์อย่างยิ่งกับประเทศไทยของเราโดยเฉพาะอย่างของโลกเลยนะคะ
กับโลกเลยค่ะ เราเราเรียกเขาว่าเต่าเปลี่ยนโลกค่ะ
ค่ะ <laughs> นับว่านับว่าเยี่ยมมากนะคะโดยเฉพาะอย่างยิ่งต้องบอกเลยค่ะว่าเป็นขวัญใจประชาชนจริงๆนะคะเด็กๆก็ถามว่า
ใช่ค่ะ
แถวๆเนี้ยนะคะเด็กๆก็มักจะถามกันบอกว่าเอ๊ะตอนนี้เต่าออมสินเป็นยังไงบ้างทุกคนเฝ้าคอยติดตามคอยตาม Facebook ของอาจารย์นันทริกาตลอดอะไรอย่างเงี้ยนะคะก็ก็ดูทำให้รู้สึกว่าสังคมไทยนี่น่ารักนะคะแล้วก็ทุกคนเนี่ยมีความเอื้ออาทรต่อกัน
ค่ะ ใช่ค่ะ ใช่ค่ะใช่ค่ะก็ต้องขอบคุณมากๆเลยนะคะเพราะว่า
นะคะ ค่ะ
เอ่อเป็นกำลังใจจริงๆค่ะถ้ามีเอ่อหมูสะเต๊ะอะไรมีคนเอามาให้อะไรเงี้ยก็เป็นกำลังใจว่าอย่างน้อยที่สุดเนี่ยแม้ว่าเราจะเสียเขาไปนะคะแต่ว่าเราคิดว่าเราทำได้ดีที่สุดแล้วเท่านี้จริงๆนะคะแต่ว่า
ค่ะ อืม
เอ่อถามก็มีคนถามค่ะว่า
ค่ะ
ถ้าเกิดมีเคสอย่างนี้อีกเนี่ย
ค่ะ
ไม่ผ่าดีกว่าไหม
อ่าอันนี้อาจารย์คิดยังไงคะ
อ่า ค่ะ ที่จริงเนี่ย
กำลังจะถามอยู่เหมือนกัน
เรียนเรียนเลยว่า
<laughs> ว่าคำถามฮอตใช่ไหมคะอาจารย์ค่ะ
ใน ในทางการแพทย์เนี่ยนะคะอย่างที่อาจารย์คงจะทราบว่าถ้าเยอะขนาดนี้ใหญ่ขนาดนี้ยังไงก็คงต้องผ่า
ค่ะ ค่ะ
นะคะไม่มีทางเลือก แล้วที่ผ่านมาการผ่าตัดก็ประสบความสำเร็จนะคะในส่วนของการผ่าตัดในในในครั้งแรกที่เอาของออกเนี่ยนะคะกลับมามีชีวิตได้ปกติสองอาทิตย์นี่เราถือนะคะว่าว่าถือว่าหายละค่อนข้างจะ
ค่ะ ใช่ ถือว่าปัญหาในเรื่องของการผ่าตัดเนี่ยไม่เกี่ยว
จะ จบจบแล้วนะคะสองอาทิตย์นะคะก็ก็เตรียมจะส่งเขากลับแล้วค่ะ
นะคะ ค่ะค่ะ ค่ะ
แต่ว่า ในถ้าเกิดว่ามันเจอจำนวนน้อยลงนะคะเราก็พยายามที่จะเนี่ยค่ะเครื่อง endoscope นะคะจะใช้เครื่องที่ส่องเข้าไป
ก็เลยจะน่าจะช่วยได้นะคะ
นะคะแล้วก็ล้วงกลับเข้ามาได้ก็ไม่ต้องผ่านะคะแล้วก็ที่สำคัญคือว่าไม่ต้องย้ายสัตว์ด้วยซ้ำ
เออนะคะ ค่ะ ค่ะ
เพราะเราสามารถจะหิ้วเครื่องเนี่ยไปนะคะแล้วก็ไปไปที่เขาป่วยอยู่ได้แล้วก็หยิบออกมาได้ค่ะ
โอ้ค่ะนะก็นับว่าเป็นเรื่องราวที่ท่านอาจารย์ได้ช่วยเหลือนะคะ แล้วก็ได้ใช้ วิทยาการวิทยาความรู้ทางด้านสัตวแพทย์เนี่ยช่วยเต่าออมสินทั้งทีมงานนะคะ ทั้งทีมผ่าตัดทุกท่านเลยนะคะ ได้ทำงานกันอย่างสุดความสามารถจริงๆนะคะ ซึ่งรายการสัตวแพทย์สนทนาก็รู้สึกประทับใจแล้วก็ชื่นชมค่ะในการทำงานอย่างทุ่มเทของทีมสัตวแพทย์ทุกท่านทีเดียวนะคะ โอ้ท่านท่านอาจารย์ขาวันนี้เป็นที่น่าเสียดาย รายการสัตวแพทย์สนทนาของเราต้องหมดเวลาลงแล้วนะคะ แต่แน่นอนค่ะ เรายังขอโอกาสที่จะคุยกับท่านอาจารย์อีกนะคะ
ยินดีค่ะ
ค่ะค่ะ สำหรับวันนี้นะคะ รายการสัตวแพทย์สนทนานะคะ ขอขอบพระคุณนะคะ ท่านรองศาสตราจารย์สัตวแพทย์หญิงดอกเตอร์นันทริกา ชันซื่อนะคะ ซึ่งท่านเป็นผู้อำนวยการศูนย์วิจัยโรคสัตว์น้ำ คณะสัตวแพทยศาสตร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ และพบกับเรารายการสัตวแพทย์สนทนาของเราได้ใหม่นะคะ และดิฉันอัจฉริยา ไศละสูตรก็คงจะต้องลาท่านผู้ฟังไปด้วยเวลาเพียงเท่านี้ค่ะ พบกันใหม่เสาร์หน้าค่ะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ